ไหว้พระลาว 9 องค์ ศิลปะล้านช้างในกรุงเทพ เมื่อครั้งสมัยที่ประเทศไทยยังใช้ชื่อว่าสยามนั้น สยามได้ขยายอาณาเขตไปทั่วทุกหัวมุมของประเทศ และในยุคนั้นสยามได้อัญเชิญพระพุทธรูปของลาวมาไว้ที่ประเทศไทยหลายองค์ พระพุทธรูปเหล่านี้ล้วนมีความสำคัญและงดงามเป็นอย่างมาก มีองค์ไหนและอยู่วัดไหนบ้าง เชิญไปกราบนมัสการกันได้เลยครับ 1. พระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหยกอ่อนสีเขียวดังมรกต เป็นพระพุทธรูปสกุลศิลปะก่อนเชียงแสนถึงศิลปะเชียงแสน พระแก้วมรกตถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย ประดิษฐานอยู่ภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดพระแก้ว ภายในอาณาบริเวณของพระบรมมหาราชวัง พระแก้วมรกตเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่คอยปกปักรักษาราชอาณาจักรไทยมาช้านาน โดยปัจจุบันยังไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สร้างพระแก้วมรกต 2. หลวงพ่อพระเสริม วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร เป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบ ปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสีสุก มีรูปลักษณ์งดงามมาก เป็นพระในตำนานพระเสริม พระสุข และพระใส ต่อมารัชกาลที่ 4 ของไทยให้อัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดปทุม ครั้งเมื่อสร้างโบสถ์เสร็จ โดยอัญเชิญทั้งองค์พระเสริมและพระใส แต่เกวียนที่อัญเชิญพระใสเพลาหัก จึงอัญเชิญพระใสประดิษฐานไว้ที่เมืองหนองคาย ส่วนพระเสริม ได้อัญเชิญลงประดิษฐานอย่างวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร 3. หลวงพ่อพระแสนมหาชัย วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร เดิมพระแสนประดิษฐานอยู่ในถ้ำที่เมืองมหาชัยกองแก้ว ซึ่งเชื่อว่าได้นำไปหลบซ่อนข้าศึกไว้ ชาวเมืองมหาชัยกองแก้วเชื่อว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ ถ้าฝนไม่ตกก็เชิญออกจากถ้ำมาตั้งกลางแจ้ง บูชาขอฝนได้ ก่อนอัญเชิญมายังกรุงเทพมหานครในสมัยรัชกาลที่ 4 เพื่อประดิษฐานวัดปทุม 4. หลวงพ่อพระสาย วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร หล่อด้วยทองเหลือง โดยหลวงพ่อพระสายนี้เป็นพระพุทธรูปคนละองค์กับพระใสที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัยจังหวัดหนองคาย พระสายถูกอัญเชิญมาคราวเดียวกับพระแสน ซึ่งถูกซ่อนไว้ในถ้ำที่เมืองมหาชัย อาณาจักรล้านช้าง หลวงพ่อพระสายนี้เชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เมื่อใดที่เกิดฝนแล้งก็จะอัญเชิญออกมากลางแจ้ง และทำพิธีขอฝนเหมือนกับหลวงพ่อพระแสน 5. หลวงพ่อแจ้ง วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หลวงพ่อแจ้งหรือพระอรุณ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะลาว เป็นพระพุทธรูปที่รัชกาลที่ 4 ทรงอัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์ โดยมีพระราชประสงค์จะอัญเชิญมาประดิษฐานในพระบรมมหาราชวัง แต่ภายหลังพระองค์ได้มีพระราชดำริที่จะย้ายพระอรุณมาประดิษฐานณวัดอรุณแทน ด้วยเหตุที่นามพระพุทธรูปพ้องกับชื่อวัด โดยโปรดให้ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี ด้านหน้าพระพุทธชัมพูนุชซึ่งเป็นพระประธานนับแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน 6. หลวงพ่อสุข วัดราชผาติการามวรวิหาร เป็นพระประธานในพระอุโบสถ โดยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าทรงให้นำมาประดิษฐานไว้ตั้งแต่เริ่มย้ายวัดมาสร้างวัดใหม่นั้น เป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบเชียงแสนเวียงจันทร์ เป็นเนื้อทองสำริดสามกษัตริย์ มีเส้นลายเงินฝังอยู่ตามชายสังฆาติและจีวร มีพระโอษฐ์สุกเป็นสีนาค จึงได้กล่าวพระนามต่อๆกันมาว่าหลวงพ่อสุขตามคุณลักษณะ ส่วนพระเกศและพระพักตร์รูปทรงตลอดถึงฐานของพระพุทธรูปมีลักษณะเป็นแบบเดียวกับหลวงพ่อใสจังหวัดหนองคายและหลวงพ่อเสริมวัดปทุมวนาราม 7. พระแสนเชียงแตง วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร พระแสนหรือหลวงพ่อแสนเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะล้านช้างมีความงดงามอย่างยิ่ง อัญเชิญมาจากเมืองเชียงแตง องค์พระเป็นทองเนื้อห้าที่ฐานพระมีอักษรสมัยล้านช้างจารึกอยู่ โดยรัชกาลที่ 4 ให้ข้าหลวงอัญเชิญพระแสนมาจากเมืองเชียงแตง 8. หลวงพ่อแทรกคำ วัดคฤหบดี หลวงพ่อแทรกคำเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองนพคุณหรือทองคำโบราณ พระแทรกคำเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์คู่กับพระแก้วมรกตได้อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าโปรดพระราชทานให้เป็นพระประธานในพระอุโบสถของวัดคฤหบดี ตั้งแต่เริ่มตั้งวัดจนถึงปัจจุบัน พระแทรกคำเป็นพระพุทธรูปที่มีชาวบ้านให้ความเลื่อมใส มีความศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่าผู้ใดมีความทุกข์ร้อนก็มักไปกราบไหว้บนบาน 9. หลวงพ่อฉันสมอ วัดอัปสรสวรรค์วรวิหาร พระพุทธรูปปางฉันสมอตั้งอยู่ในกำแพงแก้วระหว่างพระอุโบสถกับพระวิหาร โดยพระพุทธรูปปางฉันสมอองค์นี้รัชกาลที่ 3 ทรงอัญเชิญมาจากเวียงจันทร์ เป็นพระพุทธรูปมีลักษณะแบบจีนที่งดงามเป็นสง่า ทรงนั่งพระหัตถ์ซ้ายถือผลสมอ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มาตั้งแต่เมืองเวียงจันทร์ อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ในพระวิหารพระนาคในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หลังจากบูรณปฏิสังขรณ์วัดอัปสรสวรรค์แล้ว จึงพระราชทานหลวงพ่อฉันสมอมาประดิษฐานที่วัดนี้ ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงปัจจุบัน พระพุทธรูปแต่ละองค์ที่กล่าวมานั้นล้วนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างกันมาเป็นร้อยๆปี คุณผู้ชมท่านใดมีเวลาควรไปสักการะบูชาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ